หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่ง ล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ไปเก็บผักดีกว่า ช่วงนี้ก็ต้องปลูกผักนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย เอาสารบัญขาดถูเอ้ย โดดก็ได้จึ๊บนี่เป็นไงไม่ลงน้ำโอ้โหสมัยเด็กนี่โดดบ่อยเลย ใครโดนใครโดนน้ำคือแพ้บอกเลยเนี่ยเป็นไงไม่เคยโดนน้ำไม่เคยจีบพื้นเลยดูดูนี่ไม่เคยจีบน้ำเลยอีบอกเลยว่าโคตรดีเอาล่ะเดี๋ยวมามาเก็บผลผลิตของเราแล้วไอ้โอ้โหแพ้เลย โอ้กระโดดไม่ถึงหืม เขินเลยเขินเลยนะเขินเลยนะโอ้โห เอาล่ะมาเก็บดีกว่าเอ้ยเอาล่ะแครอทมันฝรั่งนี่เราเก็บไปกินไว้ใช้ วันนี้นุ่มคุณจะหิวหน้าดูนะเก็บเผื่อมันหิวข้าวดีกว่าเฮ้ย ว่าแต่อืม เรามีแร่ดินตรงนี้เหรอเออมันมีแร่ถ่านดินตรงนี้ด้วยเหรอเออ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะแต่ฉันเดี๋ยวอ่าปุ่มฝรั่งด้วยอืม ขุดมันทิ้งดีไหมนะเห็นแล้วเกะกะเกะกะอืมอันนี้ได้ไหมล่ะ อันนี้ขุดได้ปะ คือขุดเดี๋ยวดิอึ๊บโอ้ได้ถ่านมาก้อนหนึ่งโอ้ไม่ มันไม่สวยไม่สวยไม่สวยโอ้โหเห็นมันวงวงไม่สวยเลยอ่ะเอ้ย มันก็ดีหรอกที่ได้ทำไปแต่มันไม่สวยแหละอืมอันนั้นก็น่าสนใจแฮะเดี๋ยวขุดด้วยขอวางก่อนนะ เอาล่ะฟาร์มแครอทกับฟาร์มฝรั่งของฉันบอกเลยว่ามันต้องเติบเติบยอดยอดงาม แต่ก็ดีนะมีฟาร์มอยู่ตรงใต้ใต้ดินตรงเนี้ยโอ้โห ถือว่าเจ๋งเลยชอบมากเอ้ยแครอทเยอะละมันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่ง potato มันนานา potato นาไม่ใช่โถเอ้ย โอเคมา มาดีกว่าชิบโอ้โอ้โอ้นายจ้าโอ้ โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้มาสิมาเต้นกับพี่โตโอ้ย ไม่ต้องโคตรเกย์เฮ้ย เกเรมากๆเลยอะไรเนี่ยมาสิจ้าอ๋อมาเนี่ยเซ่ เฮ้ย คิดว่าเกะฉันจะไปเหรอเออใช่ฉันไปเฮ้ยมาเกมาเกเรห้ามตัวเองห้ามตัวเองอะไรพี่โตโอ้ยเอาโอ้ โอ้ อะไรเนี่ย พี่โตตอบของขวัญได้เหรอโอ้ ขอบคุณครับพี่โตเดี๋ยวผมเรียกมาบ่อยๆนะเออไม่ต้องเรียกมา อะไรหืม เมื่อกี้เต้นใส่สูตรใหญ่นะพี่โตโอ้โหโคตรเกเรรับไม่ได้เกเรกันไปโอ้ เฮ้ยมันแล้วแล้วใครมาสร้างประตูตรงนี้เนี่ยประตูแร่แล้วใครมาสร้างนี้เลยโคตรเกเร เลยเสียวเลยรอบหน้าเราไปเจอประตูอีกเราคงแบบ น่ากลัว เอ้ย เอาล่ะเอ้ยมาลุงสมิธน่ะโอเคเอาไปแบ่งให้กับลุงสมิธดีกว่าจะได้มีอะไรกินกับลุงสมิธ เอาละเอ้ยลุงสมิธครับลุงสมิธโอ้ยใครเรียกวะโอ้โหยทำไมแร่เยอะอย่างงี้ลุงก็เมื่อวานไปรับแร่มาเยอะๆนะเอ้ยว่ายังไงฮะคนจะทำงานฮะมีอะไร เออคือว่าผมนี่ลุงผมมีมันฝรั่งให้ลุง โอ้ยมันฝรั่งกับแครอทใช่ไหมโอ้ยขอชอบมากเลยขอบมากเออนะไม่กินนะผมเลยน่านะมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดไงอ๋อเหรอโหแต่แร่เยอะมากลุงเยอะจริงๆเนี่ยใช่ไหมล่ะฮะเฮ้ยขุดแทบแทบตาย เดี๋ยวก็ต้องทำอาวุธให้กับชาวบ้านนะอย่างนั้นเหรอครับลุงเออ แล้วคิดว่าผมสามารถใช้แร่พวกนี้จะ อ๋ออะไรอะไรเหรออ๋อปะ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 ครับผมผมคิดว่า คิดว่าแร่หมดนี้ทำได้ไหมนะก็ได้สักสี่ห้าอันละมั้งอืมแล้วไปทำอะไรกันนะอ๋อผมผมขอเออนั่งนี้ไม่ลุงผมนึกสึกเหนื่อยลุงอ๋อตามสบายตามสบายใช่ไหมครับลุงวู้ อะไรอะอะไรอะเฮ้ยว้าว ประตูแร่นี้เป็นห้องเก็บอาวุธของสมิธเหรอโอ้ยมันน่าเจี๊ย เออนี่มันเท่ดีเจี๊ยซะแล้วกันอืมลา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  เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อป้าป้าผมผมผมรู้สึกแค่ผมรู้สึกเหนื่อยอะลุงนะเหนื่อยอะไรให้กับพักผ่อนสิครับผมพักแล้วเอ้ยรู้สึกดีก็มีแรงให้ลุง เอองั้นขอมาฝรั่งเพิ่มได้ไหมอ่าตามสบายลุงเฮ้ยลุงหิวแล้วอ๋อพักเลยโอ้ได้เลยเดี๋ยวขอมาละด้วยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรไปแบบอ๋อป้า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 ไม่มีอะไรเฮ้ยคุณคุณนั่นน่ะคุณอะไรไม่รู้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 โอ้โห โคตรดีในสุดดาบนี่ถ้าฟันทีแล้วก็โลกแตกได้แน่ๆเลยอืม โอเคเวลากลับบ้านดีกว่าเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ยอะไรใครอะไรดีอะไรดีมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ไอ้ทำอะไรกันสองคนน่ะเอ้ยฮะน้ำมันบักหำเอ้ยนะบักหำอะไรเจ้านายฮะเอาไอ้เจ้านี่โอ้โหทีนี้เรียกดีดีอะไร ก็ก็คุยนี่เกิดอะไรขึ้นน่ะเออคือว่าคือเลิกไปอย่างงี้เพื่อนฉันลองไปกับฉันไปกับเจ้านี่ไปขุดเหมืองด้วยกันฮะ อะอะไรนะขุดเหมืองเลยเหรอเดี๋ยวไม่ใช่เหมืองอย่างงั้นเอาไงคือไปขุดแร่อ๋อนี่ขุดเหมืองน่านั่นนุกนายชอบอย่างนี้เหรอ มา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  นายคิดมากไปเอง เออเจ้านายผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะฮะเออโอเคจะเชื่อกันแล้วนะแล้วไงต่อทีเนี้ยตอนไปข้างล่างปุ๊บฉันรู้สึกมันเจออะไรบางอย่างเจออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นแร่นะฮะใช่มันเป็นแร่แล้วเหมือนมันจะสู้แล้วเราก็เลยรีบขึ้นมานะมันน่ากลัวมากๆเพื่อนนะโอ้อย่างนั้นเหรอโอ้ ข้างล่างนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเอาล่ะฉันพอไปจะสู้แล้วโอ้โห นั่นดาบหรือเสาตึกน่ะ <laughs> เอามาเลอะเทอะเลยฮะเจ้านายฮะแน่นอนเอาล่ะไปโดจะขึ้นมาเอาล่ะรู้สึกว่าข้างล่างจะมีอะไรอยู่ไหนดูซิมันมีอะไรอยู่ข้างล่างอย่าให้รู้จะฟาดเรียงตัวเลยบอกเลย เฮ้ยแต่ มันก็ปกตินี่หว่าก็เป็นทางที่ นุ๊กกับจอนนี่มาอ้าวทางตันนี่หว่าโถ่เอ้ยเฮ้ยตรงนี้มีรูฮัลโหลมันก็ทางตันนี่หว่าเอ้ยแล้วไปขุดทางไหนวะเฮ้ยอ้าวนั่นเหรอทางนั้นเหรอเฮ้ยมีทางแบบนั้นด้วยเว้ยไหนดูซิมันจะมีอะไรเรา เราอยู่ไอ้โอ้โหอยู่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 โอ้เยอะมาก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 เฮ้ยยิงระวังนะเพื่อนเออระวังอยู่จี้แน่เป็นไงฮะโอ้ เฮ้ยดาบโคตรโกงที่จะตายเหรอโอ้โหโอ้โหมันเป็นนางหนูมานี่มานี่มานี่โอ้ยนุ่มตุ้มอุ้ยอุ้ยสู้มันสู้มันสู้อืมมันสู้ชีวิตเราก็ต้องสู้กลับโอ้โหเป็นไง โอ้โห ทำไมมากเลย โอ้ย นี่ลำทางของดาบสมิธ สุดยอดจริงๆเลยเอาแร่ทองมาขุดดีกว่าให้ถูมือแล้วโอ้ยขอรับรางวัลแล้วกันนะจะ ว้าว ประตูแร่เอ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ย นี่การจะขุดนี่มันแผนการชั่วร้ายของไอ้นี่เลย จังหวะที่มันเฝ้านี่คือมันเฝ้าของนี่ไว้อืม นันโฮโต้อย่างนี้นี่เองโอ้แต่โอ้โห บ้านะ ไอ้ศพใครเนี่ยโอ้โหเฮ้ยชุดเกราะอะไรอ่ะเอ้ย ชุดเกราะนักบุญเหรอ ว้าวใส่แล้วรู้สึกเป็นพ่อฟ้ามาขึ้นเลยเนี่ยไม่ใช่ละ โอ้กระทา เอาล่ะผมไปใช้ของคุณได้ดีเองแต่อะไรเนี่ยพลังไม่มุนเหรอ อ่าขอให้ขึ้นไปค่อยค่อยใช้ดีกว่าแล้วกันนะอืม เอาล่ะเก็บไว้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวค่อยโอเคเคลียร์แล้วถือว่าจัดการให้กับพวกเด็กๆให้กับนูบกับจอห์นนี่ได้ลงแร่มีความสุขนะนะ ส่วนเราก็เป็นพ่อบ้านต่อไปคือการทำอาหารนะ ฮะเป็นไงบ้างเพื่อนเจ้านายเป็นไงฮะโอ้ยสบายสบายชิวๆมันก็เหมือนมดกัดนะโอ้โหขี้โม้ละขี้โม้บ้าอะไรงั้นนาฬิกาล่ะอ่าไม่ดีกว่าเจ้านายเก่งมากๆฮะแน่นอนเก่งเก่งแล้วทีนี้ก็ลงเหมือนจะสบายนะรู้สึกว่าเหมือนจะแบบมีอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างนั่นคืออะไรอ่ะก็อาจจะเป็นแบบเออคิดมากนะอาจจะเป็นพวกแบบว่า มันอาจจะหวงของอย่างหวงของเหรอแล้วนายทำไงอ่ะก็ไปเอามันมาเลยฮะ ไปเอามาเหรอโอ้โหโคตรเถื่อนเอาหน้านะก็ถือว่าไม่ต้องเกิดแล้วโอเคลงลงตามสบายนะโอ้ยขอบมาเพื่อนนะเอาล่ะเรื่องนะไปหาเพชรแล้วเพชร ขอบคุณเจ้านายมากๆนะฮะ เอาล่ะ let's go จอนนี่ไปแล้วไปให้คุณนุ่มฮะอ๋อตามสบายแล้วนะเอาล่ะเย็นนี้มีอ่ามาฝรั่งกับแครอทนะโอ้โหชอบชอบมามีเนื้อไหมอ่ามีเจ้านายผมกินด้วยได้ไหมฮะอ่าได้ดิได้สิเดี๋ยวนี้เต็มที่เลย เฮ้ยเอาล่ะอีกลับบ้านแสนสุขกันดีกว่า แต่ก่อนจะกลับบ้านแสนสุขเราก็ต้องลองของบางอย่างก่อนนี่แน่ ชุดเกราะ full set แล้วก็พลังอะไรอ่าต่างๆเนี่ยอ่า เอาเนี่ยกัน เออปุ๊บโอ้ ลำแสงโอ้อะไรอ่ะเฮ้ ใช้ครั้งเดียวเหรออีกแล้วเหรอโอ้กระถาเนี่ยอืม ไม่น่าคุ้มเลยอันนี้ใช้ก็ดีกว่าเผื่อดีเลยจริงๆเอามา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ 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 พลังเลยกันนี่ ดวงอาทิตย์เหรอโอ้ดวงอาทิตย์แบบจำลองใครอยู่ใกล้ระยะยาวจะโดนแบบเผาเยอะโคตรโกงไปแล้ว โคตรโกงพลังเลยครับเนี่ย อันนี้ใช้ได้ไอออกมาแล้วโอ้โห โอ้โห พลังลำแสงอันนี้ก็พลังลำแสงกัน มีแต่พลังลำแสงอันนี้อะไรโทเทมเหรอ อันนี้เหมือนจะแบบว่าเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่านี่เป็นพลังก็พลังงานเหรออืมแต่ใช้แค่กันเองอะโถ่เอ้ย เฮ้ยใช่เถอะ เอาว่าเอาไปไปคืนที่ทางโบสถ์แล้วกัน เฮ้ยส่วนเราก็ไม่ได้ขอดีเลยนอกจากขอดีแล้วก็บุกกพี่โต <laughs> แล้วก็ดับลุงสมิธ เฮ้ยกลับบ้านไปเผามันฝรั่งแล้วก็อะไรดีกว่าเชื่อ เแต่แต่ไหนก็เพลงแล้วเอาไปขุดเหมือนใต้บ้านดีกว่าให้เจ้านี่ขุดเจ้านี่ไปของเจ้านี่ไปของนุ๊กไป เผาฝรั่งไปเลยจ้าเอาล่ะเดี๋ยวเวลาลงไปข้างล่างแล้วอืม รู้สึกว่าครั้งล่าสุดเราขุดตรงไหนนะเมื่อได้ขุดไปถึงแกนโลกเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรข้างล่าง เอาละในเวลาขุดเหมืองแล้ว ว้าวทำไมมีเพชรอยู่ตรงนี้และมันเป็นแท่งเดียวอย่างนี้ ประตูแรกใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห เยอะมากเลยโอ้โห มาดิเว้ย พร้อมหน้าไหนไม่กลัวหน้าไหนไม่กลัวโอ้หน้าไหนไม่กลัวโอ้โหอาวุธโคตรโอพี โอ้โห ตอดทีเดียวคือไปหมดเลยโอ้โหโจรมาก เอาล่ะนี่นี่นี่ของรางวัลนะแนวซีมันต้องเป็นเพชรแบบเบิ่มๆแน่ๆเลย ฮะ ทำไม ไอ้ก้อนนี้ก้อนเดียวเอาทำอะไรนะ เฮ้ย ไปลองจุดๆแล้วกันเชอะ อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้มันได้ของอะไรไม่รู้ดีๆปกติได้ของเทพๆมันนี่คือได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย เชอะช่างมาแล้วกัน ไม่เป็นไร ไประเบิดดีกว่า สักที่หนึ่งหมั่นไส้อะอยากจะแบบ ระเบิดตูมตามเงี้ยตูมตาม เออตูมตามสักที่แหละมาไม่ต้องมีคันโยกไม่ต้องมีทางนั้นแหละ เราหาสักที่ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า ฮึบ ข้างบนมันคงไม่มีอะไรมั้งก็คงแบบเป็นระเบิดแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ ชีวิต ทำไมเออแต่อับจุดจำปีขนาดนี้เนี่ยฮะเฮ้ย วางวางจุดไปก็แต่มันไม่ดีเนี่ยเฮ้ยระเบิดใช่ไหมเอ้ยมันก็ระเบิดธรรมดานะ ธรรมดาโอ้ โอ้ มันไม่ธรรมดาเอ้ย ภูเขาลูกนี้ยอมไปด้วยเพชรแล้วโอ้โห โอ้โหเยอะน่าว่าเล่นไปเยอะมากโอ้โหของจริงปะเนี่ย ของจริงเปล่า ฮะฮะฮะของจริงเปล่า โอ้โห ของจริงของจริงก็ของจริงโอ้ โอ้ my god โอ้ยอุ้ย ถ้าเราไปเจอลูกแล้วก็ดีเอ้ยบาน่ะ เฮ้ยรางวัลนี้คุ้มแล้วคุ้มแล้วไอ้เจ้าประตูนั่นพาไปเจอกับพวกมนุษย์เพชรมาแต่ก็ก็กระจอกดีแต่ว่าโอ้ยนี่แค่ของจริงกับของจริงโอ้ยรักจังเลยการไปเจอประตูลับที่มีแต่มีแร่นะโอ้ยชอบชอบชอบโดยเฉพาะของพี่โตเฮ้ยไม่ใช่เอ้ย